เรามีเครื่องดนตรีด้วย
ใช่ป่ะ
<laughs> โอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋องแจ็คออโต้เทรดวันนี้ก็มากับ EP ที่
สี่
4 นะครับ กับโปรทางเลือกนะครับยังไงนะครับรบกวนคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jack Auto ด้วยนะครับเบอร์โทรติดต่อ 0892443500 Line @JackAuto โปรทางเลือก ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99% ต่อปีหรือจะเลือกช่วยผ่อน
นาน
50% นาน 6 เดือนนะครับ
6 เดือน
ใครจัดรถวะ เหลืองกับแดงนี่ถ้ากูใส่เสื้อสีเขียวมาก็นึกว่าจราจรนะได้ไฟจราจร โอเคนะครับของแถม8อย่างมีให้ทุกทางเลือกแน่นอนนะครับ มีอะไรบ้างวะคุณตากล้อง ต้องขอบคุณคุณจักรนะครับจะทำให้ <laughs> เอ่ยปากกูว่านาน <laughs> คลิปนี้เสียเวลาชัวร์ <laughs> คันแรกเลยดีกว่าคุณตากล้อง
เหลืองเหลืองสายเหลือง
เป็นใส่เหลืองไม่เอาเว้ย <laughs> MG3 ตัว V Sunroof นะครับ two-tone ความหมายก็คือหลังคาดำสี นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ปี 19.19 ป้ายแดงขายอยู่ 634,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 399,000 บาทเราขายอยู่ตั้งป้ายอยู่ 419,000 บาทไหมขาย 37
อ่ะ
379
419
ขาย 379 นะ
379
ตัวนี้ตัวท็อปจะมี ไฟ ลูกแก้วแล้วก็ซันรูฟเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูที่ภายในสวยไหม เฮ้ยสวยงาม สวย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  นี่สติ๊กเกอร์มอกอยู่นี่
สีเหลือง
โอเค เดี๋ยวไปดูในห้องโดยสารดีกว่าตัวนี้เป็นกุญแจแบบ smart key นะครับไม่ใช่กุญแจเป็น keyless นะผมบอกก่อน MG นี่ ชอบตรงนี้แหละ นี่ สว่างสว่างดูเขาแหงน โอเคนะครับ MG ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น half ระหว่างผ้ากับหนังนะครับ หนังอยู่จึงเดียว จะเป็นขอบขอบแล้วก็ด้านหลังหน่อยนึง
เป็นลายสไตล์ MG เขา
ใช่นะครับพวงมาลัยเป็น D shape ทรง D shape ไฟหน้าปรับระดับได้นะครับพวงมาลัยเป็น multi function มี cruise control แล้วก็สั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับฝั่งขวามือนะครับฝั่งซ้ายมีเป็นการควบคุมเสียงแล้วก็โทรออกวางสายในตัวเดียวกันนะครับมาอยู่ที่ 176 โลนะครับอ๋อนะครับ
อ่าโอเค
ตัวนี้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ให้นะครับ บอกก่อนตัวนี้ แล้วก็แต่ตรงนี้ด้านนี้จะเป็นในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนหน้าและหลังให้แต่ว่าไม่ออโต้นะบอกก่อนพวงมาลัยมีแอร์แบ็กด้วย จอนะครับสไตล์ MG ก็จะเป็นตัวนี้จะมีในเรื่องของ map ให้ด้วยนะครับนี่มี map ให้ด้วย เห็นปะ จะช้าๆหน่อยนะ ต้องทำใจเขาหน่อยนะครับ ส่วนด้านล่างลงมาก็จะเป็นในการควบคุมเรื่องเครื่องเสียงให้ตรงนี้นะครับแล้วถัดลงมาเป็นแอร์แบบออโต้นะ อันนี้แอร์เป็นออโต้นะครับ บอกก่อน เกียร์เป็นออโต้แล้วก็จอเนี่ยมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ
อ่ามีจอพร้อม
เกียร์ออโต้แบบ Tiptronic เรียบร้อย ป้องกันล้อหลังถลายอยู่ด้านนี้ ไฟ hazard light อยู่ด้านนี้เบรกมือเป็นธรรมดานะครับ Hello MG ปิดซันรูฟ เขาน่าจะยังไม่ถึงมั้งเทคโนโลยีเขายังไม่ถึงเท่าพวก ZS อะ Hello MG เปิดกระจก มันไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้มัน <laughs> Hello MG เปิดกระจก ฝั่งคนขับ ไม่ ตัวนี้เขายังไม่ support เหมือนตัวพวก ZS หรือพวก EV นะครับ อันนี้ผมแจ้งก่อน ระบบของเขาเนี่ยยังในเรื่องของที่เราเข้าไปดูเนี่ย
นี่ยังมีไอถุงพลาสติกอยู่เลย
ในเรื่องของโทรศัพท์ ฟังเพลงแล้วก็ home นะครับ ก็คือสั่งการในเรื่องของ ตัว Navi ให้นะครับ ราคา บอกไปแล้ว ใช่ไหมคุณตากล้อง 379 เนอะ ไม่แพงนะผมบอกก่อนเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย 2.79% น่ะยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดก็มีอยู่ 0% นาน 12 เดือนก็มีอยู่แต่ว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าเรามีโปรทางเลือกมาให้เป็นพิเศษเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99% ต่อปี หรือจะ ช่วยผ่อน
ช่วยผ่อน 50% นาน6 เดือน
50% นาน 6 เดือน นะครับ ผมบอกก่อนเลย ก็อยู่ที่คุณลูกค้าจะชอบว่าเรื่องไหน แต่ว่าที่แน่ๆเราแถมของแถมให้ 8 อย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Ertiga รถ ใหญ่ 7 ที่นั่งกันดีกว่า แบบว่าหัวใจเล็กๆนะครับไป ต่อมานะครับก็เป็น Ertiga 1.5 GL นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นแต่มี fog lamp มาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าก็เป็นแบบตัว HID นะครับ เป็น นี่เลยลูกแก้วนะครับ กระจังหน้าตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่เป็นตัวโครเมียมทำให้ดูหรูหรา ถ้าเปรียบเทียบกับตัว expander จะเป็นดูสปอร์ต ตัวนี้จะเป็นตัวแนวหรูหรานะครับ จะไฟแนนซ์ได้เท่ากับราคาขายเลยคือ 499 ตอนแรกเราตั้งไว้อยู่ 539 เราลดให้อีก นี่ งามงาม สวย ๆ เลยนะครับ หัวน็อตเป็น arc marking อยู่ครบเหมือนเดิม ป้ายมกก็อยู่คุณตากล้องเห็นไหม
เห็นค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เรามีเครื่องดนตรีด้วย
ใช่ป่ะ
<laughs> โอเคตัวนี้นะครับมาอยู่ที่ 46,082 โล เป็นรถนะครับ 18.19 ผมบอกก่อนเลย ตัวนี้เป็นตัว GL คือตัวเริ่มต้น ตัวนี้จะมีแค่ 2 รุ่นคือ GL กับ GX นะครับ GL ตัวนี้พวงมาลัยจะล้นๆแต่ว่าจะมีในเรื่องโทรวางสายแล้วก็บลูทูธซึ่งลิงก์กับตัวจอเป็นเขาเรียกจอ ตัว LED ธรรมดานะครับ เป็น LED Touch นี่เห็นไหม นะครับเนี่ยแล้ว volume ก็ลูดลงไปเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดขึ้นก็ปื๊ดเห็นไหม
อือหือ
สนุกมาก ว่าง
สนุกไหมคะ
ว่างแหละดูออก <laughs> นะครับตัวนี้ก็มีป้องกันล้อหลังถลายมีเรื่อง park sensor ให้นะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยแล้วฝั่งตรงข้ามก็มีให้นะครับ จออย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าจอเป็นแบบธรรมดานะครับ มี USB AUX ให้เรียบร้อยแอร์เป็นหมุนมือทั่วไป Power Outlet อยู่ด้านนี้ 12 โวลต์ 120 วัตต์เนี่ย USB AUX อยู่ด้านนี้นะครับเกียร์ออโต้เป็น PRND 2L นะครับ ไม่มีกล้องมองหลังนะ ตัวนี้มี Overdrive เป็น Overdrive นะครับ OD Off and On ก็คือมีออโต้4 Speed
ไม่มีอะไรเลย
เบรกมือทั่วไปนะครับ แล้วก็ power outlet ด้านหลัง ตัวนี้จุดเด่นอยู่ที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็มีแอร์ ด้านบนให้แล้วก็7ที่นั่งกว้างขวางบอกก่อนเลย มีอะไรบ้างวะ ราคาขายอยู่ 499 นะครับ อยู่ 499 จัดไฟแนนซ์ได้เท่าราคาขายเลยนะครับ เลือกดอกเบี้ยได้เลยนะครับ 0.99% ต่อปี หรือจะเป็นช่วยผ่อน 50% นาน 6 เดือนนะครับ ของแถมไปอย่างมีให้ตลอดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องเล็กเล็กๆๆของ Suzuki ดีกว่า Suzuki อะไรนะ
เซเลริโอ
ต่อมานะครับเป็น Celerio ปี 18.19 ป้ายแดงขายอยู่ 443,000 เราจัดไฟแนนซ์ได้เต็มราคาขาย ขายอยู่ 339 บอกแพง ขาย 299 สบายใจ
ไหนเราตั้งไว้
339
อ่า
ไม่เอา ขาย 299 นะครับ มาดูในห้องเครื่องกัน ว้าว
โอ้
เฮ้ย สวยว่ะ นะครับหัวน็อตเป็น after marking ไปมอกยังอยู่ครบ จริงๆ คันนี้เมื่อกี้มีลูกค้ามาดูด้วยคุณตะกล้อง ยังพาลูกค้ารีวิวให้ดูอยู่เลยนะครับ ตัวนี้มี ออปชั่นแบบพื้นๆนะครับ บอกก่อนเลยว่าคันนี้ เวลาจะใช้รุ่นนี้ต้องมีแฟน
ทำไมอ่ะ
อ้าวเวลาคุณจะปรับไงคุณก็ต้องเฮ้ยเธอปรับให้หน่อยสิ
อ๋อกระจกใช่ไหมด้านข้างฝั่งนี้ใช่ไหม
<laughs> คนโสดใช้ไม่ได้นะ <laughs>
โอ้ยได้เหมือนกันแหละโสดก็ได้แขนยาวเอื้อมกดเอง
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเค มาที่ ไมล์อยู่ที่ 59,481 โลนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ร้อน
ระบบช่วยเหลืออะไรก็เพียวๆเลยนะ กระจก 4 บานมีออโต้ให้ 1 บานนะครับ central lock มีให้ล็อกกระจกมีให้นะครับมาที่ตัวจอกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องคอนโซลวิทยุมี CD มี USB AUX อยู่ด้านนี้ให้ แอร์หมุนมือนะครับ Power Outlet อยู่ด้านล่าง เกียร์เป็น PRND มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับนี่ มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับเบรกมือธรรมดาเบาะผ้าทั่วไปนะครับตัวนี้พับเบาะได้แบบ 60-40 เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับ 3 คันกับ EP ที่ 4 นะคุณตากล้องเนาะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย ตอนนี้น่าจะน้ำมันตกโลละบาทกว่าๆอยู่นะครับ ยังไม่ถึง 2 บาท ชอบซันรูฟไป MG ชอบ 7 ที่นั่งมา Ertiga ชอบประหยัดน้ำมันมา Celerio นะครับ ยังไงนะครับเรามีทางเลือกให้ทุกคนอยู่แล้วก็คือ อย่างเช่น คุณจะเลือกดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.99% ต่อปี หรือคุณจะเลือกช่วยผ่อน 50% นาน 6 เดือนนะครับ ของแถม8อย่างไม่ต้องเลือกให้หมดเลย <laughs> ง่ายปะ
เทกระจาดเอาไปเลยค่ะลูกค้า
ถุยเทกระจาด <laughs> โอเคนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อของเรานะครับ น้อง ตื้อน้องปะน้องเบียร์น้องนอตตี้นะครับที่มาช่วย ขอบคุณกับทีมงานใหม่ของเราไอ้ทีมงานคุณแจ็คกรีก่อนนะครับ ที่ ทีมตัดต่อมือหนึ่งของเรานะครับ แล้วก็ ผมไม่ชอบอะไร ไม่ชอบพูดอะไรเยอะคุณจักรีก็เราก็จะใส่ให้8จัง <laughs> ง่ายดีนะครับยินดีต้อนรับน้องใหม่ด้วยครับ น้องทรายผอมของเรานะครับ คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคุณตากล้องน้องตัวสั้นหรือไอ้หนวดของเรา
อุ้ยแล้วทำไมคนอื่นอ่ะไม่เห็นพูดเหมือนหนูเลยที่หนูนะโอ้โห
นะครับ ไม่มันคือความจริงไงของเธอมันคือความจริง
โอ้โหเกลียดจังเลย
<laughs> หนวดเขาก็ไม่โกนด้วยนะเวลามาทำงานเนี่ย
หมายถึงตัวเองใช่ไหมอ่ะไม่โกนหนวดไม่โกนเขา
<laughs> เดี๋ยวถีบเลย <laughs> โอเค ผมอ๋องแชร์รถเทรดลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับเย้